สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมในบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับตั้งแต่ประมาณสักบ่าย3บ่าย4บ้านผมฝนตกมาตลอด 3-4 ชั่วโมงแล้วเพิ่งจะหยุดไปเมื่อตะกี้นี้เองแต่มันก็ตกมาไม่ได้ว่าตกหนักครับแต่ก็ไม่ใช่ละอองฮะก็ตกเป็นเม็ดฝนนี่แหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หนักหน่วงเหมือนกับที่ในเมืองครับรู้สึกว่าตัวเมืองขอนแก่นหลายจุดหลายพื้นที่ก็เป็นจุดเก่าๆจุดเดิมๆแหละนะเห็นทราบมาว่าโอ้บางจุดเนี่ยรถใหญ่นะครับรถยนต์ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปได้เอาละฮะบ้านเรากำลังเข้าสู่ในช่วงของดินฟ้าอากาศนะครับที่จะต้องลุ้นกันความเปลี่ยนแปลงมานะฮะแต่ไม่มั่นใจว่า Red Bull Ring ออสเตรียในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยดินฟ้าอากาศจะเป็นเหมือนบ้านผมหรือเปล่า เข้าไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้ารู้สึกว่าจะมีโอกาสที่ฝนจะตกอยู่เหมือนกันนะประมาณ 30-40% ครับ แต่ใดๆแล้วก็ตามก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะฮะคือไม่สามารถที่จะไปการันตีได้นะว่ามันจะแม่นจะตรงกับตามที่เขาพยากรณ์กันมาโปรแกรมการแข่งขันนั่นก็สามารถไปดูกันเองได้เลยนะครับถ้าเป็นใน YouTube ที่นี่ก็จะเป็นหน้าชุมชนแคปบันทึกหน้าจอกันเอาไว้นะฮะใน Facebook Fanpage ก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่าโพสต์ปักหมุดเอาไว้ด้านบนมีข้อมูลที่จำเป็นต้องรู้มากมายเอาเป็นว่าอ่านให้จบให้ครบแล้วกันนะและก็เวลาตัวเลขนะครับออกมานั่นก็คือเป็นเวลาในประเทศไทยไม่ต้องมาแปลงมาอะไรให้ยุ่งยากครับแล้วก็ที่สำคัญคือการแข่งขันยังคงอยู่ในโซนยุโรปดังนั้นนะฮะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีงามมากเลิกงานเสร็จก็มาดูได้ <coughs> ยังคงเหลืออีกหลายสนามนะครับกับการแข่งขันในโซนยุโรปตามจริงจากนี้ไปก็ไม่ได้มีสนามที่จะต้องอดหลับอดนอนแล้วล่ะ สนามดึกๆรู้สึกว่าจะแข่งขันกันไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะประมาณนั้นนะทุกคน เอาละฮะเดี๋ยวจั่วหัวมาวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ นักแข่งจาก Moto2 หรือว่าจากที่ไหนก็แล้วแต่ที่จะเป็นดาวรุ่งของแต่ละปีใน MotoGP ที่เข้ามาโดยจะโฟกัสไปที่นักแข่งจากสเปนนะครับ คือทำไมต้องมองไปที่นักแข่งจากสเปนนั่นก็เพราะว่าทุกคนครับลองสังเกตดูนะว่าการแข่งขันทั้ง3รุ่นทั้งรุ่น Moto3 Moto2 แล้วก็ MotoGP เนี่ย นักแข่งจากสเปนเยอะมากฮะเอาง่ายๆเลยตีเป็น เกินครึ่งอ่ะ นอกนั้นก็จะเป็นอิตาลีก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับสเปน ยิ่งเป็นในรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยสเปนแทบจะเหมากันเลยแล้วก็จะมีชาติอื่นเนี่ยโผล่มาบ้างปนกันมานะฮะประเทศละนิดละหน่อย ประมาณ 50-60% นี่ก็คือสเปน ผมจะพูดในภาพรวมเลยนะครับของนักแข่งสเปนดาวรุ่งในตอนนี้นะครับแล้วก็เส้นทางของพวกเขาที่มีโอกาสจะได้ขึ้นมาในรุ่นใหญ่เนี่ยมันยากมันง่ายอย่างไรกันบ้าง หลายๆคนอาจจะมองและอิจฉานักแข่งจากสเปนนะครับว่ามีสนามซ้อมที่ เยอะมากมายนะแล้วก็เป็นประเทศที่เน้นนะครับส่งเสริมสนับสนุนและก็ผลักดันในกีฬามอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะในกีฬา MotoGP หรือว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะฮะตั้งแต่รุ่นเยาวชนมาเนี่ยก็แข่งขันกันตั้งแต่5 ขวบ 6 ขวบกันเลยทีเดียวเนี่ย ก็ไม่แปลกใจนะครับที่นักแข่งจากสเปนเนี่ยจะเรียกว่าอยู่ในวงการเยอะแล้วก็มีนักแข่งที่แบบเป็นตัวจี๊ดๆเจ๋งๆทั้งนั้น ใช่ครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศสเปนนั้นเป็นประเทศที่เป็นดินแดนของมอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะ2ล้อตามจริง4ล้อนี่ก็มีแหละฮะแต่ วันนี้เราจะเน้นไปที่2ล้อไง มันก็อาจจะเป็นข้อดีที่ทำให้นักแข่งจากชาติอื่นเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะในนักแข่งจากบ้านเราอาจจะมองว่าเอ๊ะนะครับประเทศไทยก็กีฬาผมมักจะบอกอยู่ประจำนะว่ารถแข่งมันไม่ใช่กีฬา เป็นกีฬาหลักๆในประเทศไม่ใช่กีฬามหาชนไม่ใช่เหมือนกับฟุตบอลเหมือนกับมวยเหมือนกับวอลเลย์บอลอะไรต่างๆไม่ใช่ฮะ ดังนั้นการ สนับสนุนการผลักดันหรือว่าช่องทางต่างๆเนี่ยมันจะไม่เข้มข้นเหมือนกับทางสเปนหรือว่าในบางประเทศในยุโรปนะนักแข่งหลายๆประเทศนะครับก็เรียกว่าลงทุนไปอยู่ที่สเปนเลยนะไปลงแข่งขันที่นั่นบางคนก็ย้ายไปอยู่ถาวรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ให้ได้สะดวกนะครับในการที่จะไต่เต้าขึ้นมาในการที่จะหาประสบการณ์ แล้วใช่ครับก็ทำได้ดีนะฮะก็จะมีรายการแข่งนะฮะตั้งแต่ รุ่นเล็กนะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาสตาร์ทจากไหนนะเอาที่จำได้เมื่อก่อนก็รุ่น 50 cc นะครับ60 70 80 มาตลอดอย่างเงี้ย คือแข่งตั้งแต่5ขวบ6ขวบประมาณนั้นเลยนะฮะบางคนเนี่ยตัวกระเปียกเดียวอย่างนักแข่งทุกวันนี้หลายๆคนนะครับอย่างมาร์ค มาร์เกซเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเคยได้เห็นคลิปวิดีโอของเขานะครับก็ลงสนามกันไปนู่นแหละฮะเขามีความจริงจังมีความเข้มข้นมากดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่นักแข่งจากสเปนเนี่ยจะ ทำผลงานกันได้ดีแล้วก็มีหลายคนนะครับที่เข้ามาเป็นนักแข่งเยาวชนมาเป็นตัวเลือกเนี่ย ที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักแข่ง MotoGP ในอนาคตข้างหน้า แต่นะมองแต่เรื่องส่วนดีใช่ไหมฮะที่ผมเล่ามาใช่ครับ แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของดาบสองคมและมองมุมหนึ่งฮะ คือ ได้รับการสนับสนุนได้มีพื้นที่ให้แสดงให้ได้โชว์ ก็เลยทำให้การแข่งขันมันค่อนข้างสูงแล้ว มันก็เหมือนมาแย่งกันเองแหละในส่วนหนึ่ง ผมนึกถึงคำพูดของมานูเอล กอนซาเลสครับนักแข่งที่เป็น นักแข่ง คะแนนสะสมสูงสุดในรุ่น Moto2 ในตอนนี้อยู่นะครับนักแข่งหมายเลข18ซึ่งเขาก็คือเป็นนักแข่งดาวรุ่งของสเปนด้วยเหมือนกัน เขาก็บอกนะครับว่า อนาคตของตัวเองนะคือมีคนไปถามเขา คือตอนนี้เขาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกตอนนี้ตาม อยู่อันดับที่1นะฮะก็คือมีอาราคาเนตไล่มา25แต้มก็ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ก็ระดับหนึ่งละ แล้วก็ อาจจะถูกพูดถึงว่าถ้าปกติมันจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติใช่ไหมฮะถ้าคว้าแชมป์โลกในรุ่นกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยปีต่อมาก็จะต้องถูกผลักดันขึ้นมารุ่นใหญ่ มันจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาแบบนั้นเนิ่นนานหลายปีแล้วนะฮะ แต่กอนซาเลสนั้นยังไม่มีความแน่นอนชัดเจนนะฮะว่าเขาจะมีโอกาสได้ขึ้นมาไหม อาจากที่เคยได้ทดสอบรถแข่ง MotoGP ให้กับทีม Trackhouse แบบเซอร์ไพรส์มากครับในอารากอนที่สเปน <laughs> แล้วก็ ทำเวลาได้ดีด้วยสิฮะเวลาไม่ธรรมดานะไม่ใช่เวลาบ๊วยๆนะฮะเวลาอยู่ในประมาณสักช่วง top 4 top 5ช่วงท้ายตารางเลยละ สำหรับการจับรถ MotoGP ครั้งแรก เขาก็บอกนะครับว่าถ้าไม่มีพื้นที่จริงๆเนี่ย เขาคงจะต้องได้อยู่ Moto2 ต่อไปอีกละ อยู่กับทีมเดิมนะครับ ถามว่าในอดีตมันเคยมีคนที่มี moment แบบนี้ไหมมีฮะมีโยฮันซาโก้ไงครับ ซาโก้นั้นเป็นแชมป์โลก Moto2 ปี 2015 ครับ แล้วพอปี 2016 ก็ยังไม่มีพื้นที่ให้เขาได้ไปต่อจังหวะและโอกาส มันยังไม่เหมาะเจาะไม่พอดีไง เลยทำให้ซาโก้จะต้องอยู่ Moto2 อีกปีแล้วก็เป็นแชมป์โลกต่ออีกอะเป็นแชมป์โลกรุ่นกลางเนี่ยเบิ้ลเลยนะฮะ 2015 2016 และปี 2017 ถึงมีโอกาสได้ขึ้นมา MotoGP แล้วก็มาอยู่ในทีม Yamaha Tech 3 ในตอนนั้นฮะ เนี่ยฮะกอนซาเลสเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจแต่เจ้าตัวก็บอกครับคือพูดไว้ก่อนไง ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีที่ลงจริงเนี่ยจะต้องอยู่ ส่วนหนึ่งอาจจะ อายุของเขายังไม่ได้เยอะนะครับยังไม่ได้เยอะยังไม่ทะลุ25มาเนี่ยผมว่าอยู่ได้ก็ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหายครับ อย่างเปโดรคอสตาก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันครับครั้งหนึ่ง ตอนที่เขาเป็นแชมป์โลก Moto2 เนี่ยนะฮะก็คือตอนนั้นมันเหมือนมันจะลง หาทางลงไม่ได้ไง มันเต็มไปหมดไง KTM ก็ยังไม่สามารถจะเคลียร์หมายถึงว่าตอนนั้นนะสุดท้ายก็เคลียร์ได้นะครับเขาก็ได้ขึ้นมานะแต่นะครับสิ่งที่กอนซาเลสสื่อสารออกมาก็เหมือนกับที่ผมโปรยมาในช่วงต้นคลิปแล้วว่ามันเหมือนเป็นดาบสองคม เขาบอกว่าด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักแข่งจากสเปน แล้วตอนเนี้ยสเปนมันเยอะมาก คือดาวรุ่งมันเยอะไปหมดเลยเขาเลยบอกว่าถ้าเขาไม่ใช่สเปนแต่ผลงานก็เป็นในแบบเนี้ยมันจะง่ายกว่า เขาบอกว่านักแข่งบางทีนะฮะถ้ามาจากประเทศอื่นเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์นะฮะไม่จำเป็นต้องโดดเด่นเหมือนกับที่เขาทำก็ได้ก็จะได้รับโอกาสง่ายกว่านักแข่งจากสเปน เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้พูดนะครับแต่มันเป็นเหตุผลที่ผมสนับสนุนขึ้นมาเองก็คือ ทุกคนทราบดีใช่ไหมว่าทางเจ้าของก็คือดอน่าแล้วก็อย่างเจ้าของใหม่อย่าง Liberty Media เนี่ย เขาก็มีความคิดนะครับที่อยากจะเอา MotoGP เนี่ยไปให้มันกระจายไปทั่วทุกมุมโลกครับ เราก็จะได้เห็นนะฮะว่าสนามใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นสนามเก่าในเมื่อก่อนแล้วก็เอามาปัดฝุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นแทบจะทุกทวีปนะครับมีแต่เพียงทวีปแอฟริกาใช่ไหมฮะที่ยังไม่มาแล้วก็จะจ่ออยู่เหมือนกันมีข่าวล่ำข่าวลือว่าอาจจะมาในอนาคตด้วยซ้ำเนี่ย นี่แหละครับ แล้วทางคาร์เมโล เอสปิเลต้านะฮะในฐานะของ CEO ของทางดอนน่าเนี่ยก็เคยยืนยันหลายครั้งครับว่าเขาต้องการที่จะให้ นักแข่งเนี่ยมีความหลากหลายกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งประเด็นนี้ผมเคยเอามาเล่านะครับแล้วก็อาจจะเป็นกระแสดราม่าอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เหมือนเป็นล็อกเป้าไว้เหมือนล็อกโควต้าไว้ เอาโอเคละถ้าสเปนมันเยอะแล้วถ้าสเปนเขาเก่งจริง หรืออิตาลีเขาเก่งจริงเนี่ย ก็ได้สิฮะ แล้วคุณจะไปบอกว่าแบบอาจจะจำกัดจำนวนอะไรแบบนี้โอ้มันไม่แฟร์ใช่ครับคือถ้ามองในมุมนึงแกมันก็ดีของแกนั่นแหละว่าเราก็อยากจะเห็นนักแข่งที่เขา อยู่ทั่วทุกมุมโลกได้สู้กันใช่ไหมฮะแต่พอมามองอีกมุมนึงฮะมันก็ไม่แฟร์ตรงที่ว่า โอเคละเป็นความจริงที่นักแข่งสเปนมันเยอะนักแข่งสเปนได้รับความได้เปรียบตรงนั้นตรงนี้ตามที่ผมเล่ามาเนี่ย แต่การจะคัดเลือกเข้ามาเขาก็สู้กันนะครับเขาไม่ได้จับฉลากมานะใช่ไหม เขาก็สู้ถ้าบังเอิญสเปนจะมาได้ถ้าบังเอิญอิตาลีจะมาได้นั่นก็คือเข้ามาด้วยความสามารถของเขา ก็ไม่น่าจะแบบว่าอะไรนะครับแต่แกก็เคยพูดแบบนั้นจริงๆนะว่า อยากจะเห็นความหลากหลาย ถ้ามันอย่างนั้นก็ผมว่า ถ้าจะเอาความหลากหลายจริงๆเนี่ย ประเทศที่อยากจะมาก็ต้องยกระดับเองถูกไหมฮะ ต้องยกระดับเองอย่างที่ผมเคยบอกว่านักแข่งหลายคนนะที่ไม่ใช่สเปนแต่ก็ไปลงแข่งขันในสเปน อย่างฟาบิโอ ควาตาโรอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งไอโอกุระอย่างเงี้ย หลายๆคนนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับนักแข่งจากอังกฤษบางคนก็จากอิตาลีก็มีอย่างเงี้ย ก็จะไปแบบว่าลงแข่งขันตั้งแต่นู่นนะเป็นเยาวชนอยู่เลย แล้วคำพูดของกอนซาเลสก็ใช่เลยฮะนี่ผมเห็นด้วย 100% เลยฮะว่า ด้วยความที่นโยบายของทางเอสเปเรต้าเนี่ยเขาก็มองมาแบบนี้ไง เขาต้องการความหลากหลายในด้านของเชื้อชาติใช่ไหมครับในการที่ลงแข่งขันจริงๆเนี่ย ก็มันมองมุมนึงก็มันก็ความคิดที่ดีนั่นแหละนะว่าเอออะไรก็สเปนเนี่ยอะไรก็สเปนก็อยากจะเห็นความหลากหลายแต่มันก็มีเหตุผลที่ผมยกมาแก้ไงฮะประมาณนั้น ใช่ครับก็คือ มันเข้าทางตรงนี้เลยทำให้นักแข่งจากประเทศอื่นเนี่ยอาจจะ ไม่ได้โดดเด่นไม่ต้องถึงขั้นระดับเป็นแชมป์เนี่ย แต่ด้วยความที่ประเทศนี้ ไม่เคยมีนักแข่งเลยสมมติผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ประเทศนี้ในรอบ40ปีถึงจะมีมาในรอบ50ปีอย่างเงี้ยมันเลยดูเหมือนแสงสว่างแบบมันออร่ามาเลยใช่ไหมฮะ แต่พอมาเป็นสเปนปุ๊บมันก็เลยไม่แปลกใจเพราะอะไรเพราะว่าเอ้าไอ้แชมป์โลกคนนั้นก็สเปนนี่นะแชมป์โลกรุ่นนี้ก็สเปนหรอปีที่แล้วก็สเปนนะอย่างเงี้ย ดังนั้นก็เลยมันจะต้องโดดเด่นจริงๆนะครับมันจะต้องแบบว่ามีอะไรที่มันพิเศษจริงๆ อันนี้ถึงจะเข้ามาได้มีมูลค่าทางการตลาดมีอะไร นะฮะ คือมูลค่าทางการตลาดมันก็มาพร้อมกับสปอนเซอร์นั่นแหละอาจจะมีผู้สนับสนุนนะครับที่ สำคัญเลยในส่วนของตรงนี้เนี่ยในการที่จะผลักดัน ใช่ไหม นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ทางกอนซาเลสเขาเสนอมุมมองได้โดนใจผมอยู่นะครับว่า โอเคในมุมหนึ่งนักแข่งอาจจะอิจฉาจากสเปนใช่ไหมฮะ เพราะว่าสเปนก็มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เหมือนเป็นดาบสองคมอ่ะ นะเป็นประเด็นที่ยอมรับนะครับว่าน่าสนใจมากๆเลย เราจะตามต่อกันนะว่าในส่วนของทางดอน่านะครับนำโดยคุณคาเมโลเอสเปเลต้าเนี่ยนะ แกสลัดความคิดนี้ทิ้งไปหรือยังครับหรือว่ายังคงอยู่ กับความคิดที่ว่าอาจจะจำกัดนักแข่งจากทางฝั่งสเปนทางฝั่งอิตาลีบ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยอาจจะแบบว่าต้องการความหลากหลายซึ่งมันดูเหมือนย้อนแย้งอะฟังมุมนึงนะฮะ คือต้องการความหลากหลายอยู่แต่เหมือนจะไปให้โควต้านักแข่งประเทศอื่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไง ถ้าบังเอิญนักแข่งที่คุณอยากจะให้มานะครับจะเป็นนักแข่งจากประเทศไหนก็ได้นะแต่เขาไม่ผ่านนะฮะ แล้วทำไงได้แหละ ผมว่ามันเหมือนย้อนแย้งกันอยู่ เอาเป็นว่านะครับถ้าคุณอยากเห็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย คุณจะต้องมีมาตรการช่วยเหลือนี่ผมเป็นข้อเสนอส่วนตัวนะว่าทำยังไงถึงจะมีนักแข่งเยาวชนจากที่อื่นนะครับ สามารถที่จะไปลง เขาเรียกว่าแข่งขันไป มีโอกาสฝึกซ้อมไปลงโปรแกรมลงอะไรต่างๆในเส้นทางการต่อสู้ที่มันเข้มข้น นี่ต่างหากครับที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดนะ คือนักแข่งอย่างมาเลเซียอย่างอินโดดาวรุ่งก็มีนะครับของไทยเนี่ยก็มีอย่างเงี้ยไงของญี่ปุ่นของอะไรต่างๆบางคนเขาก็ไปลงแข่งขันในสเปนนะฮะเพื่อที่จะเอา เรียกว่าซึมซับเอา feeling เอาบรรยากาศเพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง นี่มันต้องลงทุนแบบนี้ครับ ดังนั้นในฐานะของ เจ้าของหรือว่าผู้จัดนะฮะ คุณก็ต้องหาทางช่วยเหลือให้กับนักแข่งเยาวชนเหล่านี้ได้มีโอกาสไปลงแข่งขันในเวทีที่มันเข้มข้นซึ่งเรามองว่าคือสเปนนี่แหละ ผมว่าน่าจะโอเคมากกว่านะ แต่การที่คุณจะไปให้โควต้าซึ่งเขาไม่ได้บอกหรอกฮะแต่ มันก็อนุมานได้ว่ามันเป็นโควต้าไงในเมื่อคุณบอกว่าคุณอาจจะมีนักแข่งสเปนน้อยลงนักแข่งอิตาลีน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต่อให้คุณไม่บอกมันก็เหมือนไกลๆอ่ะใช่ไหมว่า แสดงว่าเป็นโควต้าเหมือนคือคุณกีดกันเอาไว้อ่ะต่อให้สเปนจะเก่งกาจขนาดไหนอิตาลีจะเก่งกาจขนาดไหนก็ตาม นะฮะแต่ถ้ามันเยอะเกินคุณจะไม่เอาเขาเหรออะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะเพื่อนๆมองประเด็นนี้กันยังไงกันบ้างล่ะครับ แล้วก็ประเด็นที่ผมเสนอไปเมื่อตะกี้เนี่ยเห็นด้วยหรือไม่ ถ้าอย่างประเทศไทยนะครับอยาก จะไปเวทีระดับโลกนะครับอยากจะมีฝีมือเจ๋งๆเทียบเท่านักแข่งยุโรปอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องหาทางช่วยเหลือ ถ้าสมมุติว่าเป็นในเอกชนในแรงต่างๆในบ้านเราก็สนับสนุนกันไปนี่เป็นปัญหาของภายในของเราอาจจะไม่เกี่ยวกับทางผู้จัด แต่ถ้าเป็นทางผู้จัดเองนะครับอาจจะแบบว่าผ่อนปลน นะผ่อนปลนหรือว่ามีโครงการมีอะไรต่างๆมันทำได้ฮะ ไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือในด้านงบประมาณในด้าน ที่พักที่อยู่ที่อะไรยังไงก็แล้วแต่ที่คุณจะช่วยมาเจียดงบประมาณตรงนี้มา อันนั้นชัดเจนเลย แล้วนักแข่งจากประเทศที่พวกคุณอยากได้นะครับประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย อันนั้นก็คือเมื่อเขาได้โอกาสในการที่จะ มาลงฝึกซ้อมมาลงแข่งขันตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนอยู่เขาจะทำได้หรือเปล่าให้เป็นเรื่องของเขา ให้เป็นเรื่องของตัวนักกีฬาเองนะครับว่าเขาจะมีระเบียบวินัยเขาจะขยันขันแข็งในการฝึกซ้อมมันจะเป็นไปเองล่ะนะดีกว่าคุณจะไปแบบว่าแจกโควต้าแบบว่าดีไม่ดียังไงเอามาหมดเลยถ้าไม่ใช่สเปนอะไรเงี้ยไม่ยืนยันว่าไม่แฟร์ นะครับไม่แฟร์จริงๆล่ะ เอาละฮะเดี๋ยวจะพูดนะครับทิ้งท้ายประเด็นสำหรับมานูเอล กอนซาเลสนะฮะหลายคนก็อาจจะถามผมมาพี่ปุ้ยครับถ้าเกิดว่าเขาเป็นแชมป์โลกเนี่ย เขาจะมีทีมไหนสนใจยังไงกันบ้างในส่วนของเจ้าตัวอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะว่าเขาก็ถ้ามันไม่มีที่อยู่ที่ไปจริงๆเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปซึ่งผมคิดว่านะฮะอนาคตหลังปี 2027 เนี่ยอนาคตยังไม่ได้อายุยังไม่เยอะเลยนะครับยัง เต็มที่ก็ประมาณสัก25ในตอนนั้นนะยังมีเส้นทางอีกยาวไกลถ้าตราบใดที่ผลงานยังคงต่อเนื่องแบบนี้ปีนี้ได้ลุ้นแชมป์ก็รักษาแชมป์โลกให้มันได้นะแล้วกันนะครับในปีหน้าถ้ายังอยู่ก็ ขอให้แบบว่า มีโอกาสได้เป็น หัวแถวได้ลุ้นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาแบบนี้โอกาสมันยังไงก็เปิดกว้าง แต่ถ้าจะขึ้นมาปีหน้าจริงๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้นักแข่งที่จะ ไม่ได้ไปต่อเนี่ยมีใครบ้างครับใน MotoGP เนี่ยนะ มันก็มีลืออยู่ ก็มีแจ็คกับโอลิเวล่านะครับ อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่ง เนี่ยฮะอันนี้ก็คือไม่ต้องลือนะเป็นของจริงเลยต้องเป็นคนใดคนหนึ่งหรือเผลอๆอาจจะเป็น2หรือเปล่า แม้ว่าแจ็คจะมีข่าวลือว่าอาจจะได้ถูกผลักดันขึ้นทีมใหญ่ไปคู่เสียแฟบเนี่ยนะ กับก้องสมเกียรตินะครับก็มีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ย แต่กอนซาเลสนั้นจะทันหรือเปล่าถ้าตราบใดที่มีนักแข่ง20คนในแบบนี้ผมว่ามันก็อาจจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับในปีนี้ฮะ นี่แหละฮะนี่คือเหตุผลหนึ่งครับที่ทำไมผมถึงอยากจะให้มี24คนนะฮะในอนาคตเนี่ยอ๋อมี22นะครับไม่ใช่20นะฮะมี22ผมถึงอยากให้มีเยอะๆเพราะว่านักแข่งดาวรุ่งเนี่ยจะได้มีพื้นที่ได้พิสูจน์ตัวเองต่อไป ดังนั้นกอนซาเลสก็เห็นทรัคเฮาส์นะครับเอาไปทดสอบรถในอารากอนนะก็ทำผลงานได้ดีนะ แต่สัญญาของนักแข่งของทรัคเฮาส์ก็ยังเหลืออยู่นะฮะจนถึงปลายปีหน้าครับทั้งราอูล เฟรนเดสแล้วก็ไอโอกุระ แล้วฮอเฮมาตินก็ยืนยันจะอยู่ที่เดิม ก็น่าจะยากแหละครับน่าจะยากแหละไม่น่าจะมี อะไรที่จะพลิกสำหรับตรงนี้นอกจากว่าจะเป็นยามาฮ่าหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่ก็กอนซาเลสไม่ได้เป็นนักแข่งจากโมโตทูเพียงคนเดียวนะครับที่มีรายชื่อนะครับก็เล่นข่าวกันก็ดิโอโกโมเรไรคนหนึ่งไง โอเคนะครับทุกคนเอาย้ำนะครับโปรแกรมการแข่งขันนะครับก็ไปติดตามกันได้ในหน้าชุมชนที่ YouTube ที่นี่นะครับ Facebook Fanpage ก็โพสต์ปักหมุดกันเอาไว้พรุ่งนี้ใครสะดวกใครว่างก็ตามเวลาที่ระบุกันเอาไว้ก็ไปรับชมกันได้นะครับสำหรับการฝึกซ้อมในรอบแรก FP1 FP แล้วก็รอบ PR ตามจริงทั้ง3รุ่นเขาก็ซ้อมเหมือนกันนะครับรูปแบบเหมือนกันเลยนะฮะไม่ต้องลุ้นนานนะครับรอบบ่ายรอบ PR เนี่ยตัดสินแล้วว่าใครจะเข้าไปใน Q2 ใครจะร่วงไปใน Q1 แต่ถ้าไม่ว่างไม่สะดวกครับเข้าใจว่าวันศุกร์ยังไงก็ต้องทำงานเอ๊ะหรือว่าช่วงวันหยุดยาวอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าไม่สะดวกก็มาติดตามผมนะครับไม่ว่าจะเป็นในทาง Facebook แล้วก็ใน YouTube ที่นี่แหละจะมาสรุปทุกรอบของการฝึกซ้อมการลงสนามแล้วก็ทุกข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นนะรวมทั้งในค่ำคืนนี้นะครับน่าจะมีหลายข่าวที่ผมเตรียมจะไปเขียนไปเล่ากันเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ